เอ้ยเช้าเลยเนี่ย
เอ๊ะ พี่ตื่นแล้วเหรอเนี่ย
เออตื่นแล้ว
ไม่ได้นะ หนูยังไม่ทันได้ไปปลุกพี่เลย กลับไปนอนเดี๋ยวนี้เลย
ขอเหี้ย
ช่วงนี้หนูยิ่งบ่นน้อยๆอยู่
เอาหน้าน้องไม่มีบทน้องก็เด่นอยู่ดีอ่ะเพราะงั้นช่างมันเถอะว่าแต่เธอทำอะไรแต่เช้าเนี่ยข้าวเช้าทำเสร็จแล้ว
หนูกำลังปฏิวัติวงการน้องสาวใหม่อยู่นะสิ
ฮะ
What?
อะไรนะ
หนูทำข้าวกล่องให้พี่ไปกินที่โรงเรียนยังไงล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วคึกอะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆมาทำให้ฮะ
ก็เมื่อวานพี่บอกว่ายุ่งมากจนไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
หนูก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่นะ
ขอบคุณแต่พี่อิ่มแล้วขอบคุณมากยูโน่
เอ้า รีบไปได้แล้ว เดี๋ยวก็ไปสายหรอก
ครับโอ้ยช่วงเช้าเสียงดังเหมือนเดิมทุกวันเลยเพื่อนรักผมสมหัวดูอะไรบางอย่างด้วยกันโย่พวกนายสองคนทำอะไรกันน่ะตกใจหมดเลยอยู่มาไม่สู้ไม่เสียงแล้วอะไรเนี่ยเวอร์ใช่ไหมไหนก็มาดูด้วยสิเฮ้ยนี่มัน ว้าวโอ้ my god
บัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
นี่มันรูปรวมสาวๆในโรงเรียนเราเหรอแต่แบบนี้มันไม่แย่ไปหน่อยเหรอวะไม่หรอกไม่หรอกสมาชิกสภานักเรียนอย่างนายควรจะเข้าใจสิ่งแวดล้อมด้วยเว้ยก็จริงนะอ้าวแต่ภาพเซตนี้มันสุดยอดไปเลยอ่ะโอ้โหชุดว่ายน้ำโรงเรียนเรานี่โคตรเจ็บ แต่ว่าไปใครเป็นคนถ่ายภาพวะคนที่ถ่ายพวกนี้ได้ก็มีแต่พวกชมรมถ่ายรูปไม่ใช่หรือไงโอ้ไม่คิดว่าจะเปิดเป็นเว็บขนาดนี้สุดจัดมึงนี่มันสุดยอดจริงเลยขอลิงก์ได้อยู่แล้วเพื่อนเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้กรณีพิเศษแล้วกันมาแล้วเดี๋ยวฉันสมัครเดี๋ยวนี้แหละ เว็บนี้ยังต้องเสียเงินอีกเหรอแพงชิบหายเลยก็แง่สิยุมะโอ้โหของฟรีมันจะไปดีได้ยังไงเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยทุเรศเกินไปเปล่าไอ้สัตว์ถึงจะบ่นว่าแพงสุดท้ายผมเองก็สมัครเหมือนกันอีกอย่างนะเว็บเนี้ยห้ามแพร่งพรายสมาชิกสภานักเรียนคนอื่นๆเด็ดขาดเลยโดยเฉพาะเลขานะขอร้องละเข้าใจแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยจะเป็นความลับต่อให้โลกแตกฉันก็ไม่ให้มันเด็ดขาดเลย
งั้นเหรอ แต่ฉันก็ไม่ได้อยากดูมือถือนายสักหน่อย
<laughs> เนี่ยพวกมึงคุยกันน่ะเฮ้ยเลขาเข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็มาตั้งแต่ตอนที่บอกว่าต่อให้ฉันอ้อนวอนยังไงก็ไม่มีทางให้ดูมือถือเด็ดขาดนั่นแหละ
ก็ไม่ควรดูหรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเห็นของลับไม่มีไรไม่มีไร
ถึงขนาดที่โลกแตกก็ไม่ยอมให้ดูนี่
ไม่มีหรอกแบบนี้ไม่ไหวแน่มึงหลุดแน่ ยังไม่หลุดสักหน่อย
นั่นไง หรือว่านายแอบคุยกับรุ่นพี่มายะงั้นเหรอ
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ได้คุยอะไรต่อนะเมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
งั้นเหรอ ถ้างั้นขอดูหลักฐานหน่อยสิ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ยะฮัลโหล ว่าไงยูคุง
อ้าวแบบนี้มันหายากกว่าเดิมอีกนะ
รุ่นพี่มายะมาหาแน่
เรเรก็อยู่ด้วยเหรอ แต่ว่าฉันขอยืมตัวยูคุงแป๊บหนึ่งนะ
ยืมตัวกูอีกแล้วเหรอกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลยมีอะไรเหรอครับรุ่นพี่
ต้องเรียกว่าสายลับเอ็มตั้งหาก
ยังไม่หายเบี้ยวอีกเหรอภารกิจสำเร็จแล้วเหรอครับสายลับเอ็ม
แน่นอน แต่ว่าคนที่ทิ้งภารกิจไปกลางทางแบบนาย จะต้องโดนลงโทษซะก่อน
ต้องโดนด้วยครับ
แง่สิ ก็นายทิ้งฉันให้อยู่คนเดียว ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนชวนไปแท้ๆเลย
ก็เป็นเหตุสุดวิสัยรุ่นพี่ใจเย็นดิ
เฮ้ย ก็ได้ ถ้างั้นฉันจะยอมรับชานมเย็นหวาน 140% แก้วใหญ่
เดี๋ยวเลิกกินเถอะหวาน140เดี๋ยวมึงได้ตัดขาจริงๆแน่สักวันไอ้สัสแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเลี้ยงนะครับ
แต่พอคอแห้งแล้วไม่มีแรงจะเล่าเลยนะ
ไม่ได้ผลหรอกครับถ้าหวาน 60% เดี๋ยวเลี้ยงให้
เอ๊ะมันจะดื่มได้ยังไงแบบนี้มันทรมานกันเกินไปแล้วนะ
เออลดบ้างเหอะไอ้
หวาน 100% ขาดตัว
ก็ได้ก็ได้
เริ่มแรกชมรมทำขนมก็เป็นชมรมทำขนมทั่วไปจนถึงเมื่อ2 ปีก่อนตั้งแต่รุ่นพี่ฮานะขึ้นมาเป็นประธานชมรมแต่ว่ารุ่นพี่ฮานะสวยมากๆพอถึงช่วงแนะนำชมรมพวกผู้ชายที่หวังจะจีบรุ่นพี่ฮานะก็แห่กันเข้าชมรมทำขนมกันเพียบเลยขนาดซาโตมิยังเข้ามาเพราะเจอรุ่นพี่ผู้ชายที่ชอบเลย ถึงรุ่นพี่คนนั้นจะจบการศึกษาไปแล้ว
มันด้วยเหรอ <laughs> มันก็เข้าเพราะเหตุผลนั้นด้วยเหรอเนี่ย ท้ายแล้วชมรมนี่มันก็ศูนย์รวมสาวสวยที่แต่งหน้าเค้กเป็นเฉยๆไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เห็นต้องผิดหวังเลยสาวสวยที่ทำขนมเป็นก็อยู่ตรงหน้ายูคุงแล้วไงหวานแบบ 140% ไปเลย
กูไม่ตัดขาเป็นเพื่อนมึงหรอกนะ
ถ้างั้นสายลับเอ็มภารกิจเสร็จสิ้นแล้วไปก่อนนะ
หิวชะมัดเลยอ่ะหิวตั้งแต่คาบสามแล้วเนี่ยนี่พวกนายไม่กินข้าวเช้ามาเหรอใช่สิ นายทำอะไรอยู่อายุบ้าเดี๋ยวของก็หมดหรอกวันนี้ฉันผ่านดีกว่าฉันเอาข้าวกล่องมาน่ะฮะมีข้าวกล่องด้วย บ้านี่นายน่ะมีแฟนคอยทำข้าวกล่องให้อย่างนั้นเหรอ จากนี้ อย่างนี้พักกลางวันก็เหลือแค่เราสองสินะแค่น้องสาวฉันทำข้าวให้เฉยๆเองอ๋อไอพวกซิทคอนเหรอแล้วไปเฮ้ยเดี๋ยวก็โดนหักหลังซะแล้วแล้วไปนะไอซิทคอนเอ้าเดี๋ยวไอ้เหี้ยหลังจากเลิกเรียนผมก็ไปที่ชมรมถ่ายภาพไปทำเหี้ยอะไรวะ โอ้โหเหี้ยทุกชมรมมึงจัดห้องแบบเดียวกันหมดเลยเหรอ
คนของสภานักเรียนงั้นเหรอ
มาขอเทคนิคถ่ายรูปอะครับโอ้ประธานโอโนะโคทาโร่สินะ
ใช่ฉันเองแหละ
มึงเองโอเควันนี้จะมาคุยเรื่องงบประมาณนะครับ
เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องมาถึงที่นี่เลย
คือว่าปีนี้มันจะต้องประเมินอย่างถูกต้องนะครับก็เลยมีการตรวจสอบด้วย
ปีนี้เข้มงวดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เชื่อกูเถอะครับมันไม่เข้มงวดหรอกครับมึงไปดูชมรมเฮียนั้นได้เลย ที่จริงผมได้อ่านเอกสารงบประมาณของชมรมนี้แล้วล่ะผมคิดว่าชมรมนี้งบประมาณมากเกินไปครับผมซึ่งทางสภานักเรียนน่าจะอนุมัติได้เพียงแค่ 60% ของที่ขออ่ะ
หมายความว่าไงชมรมของเราก็ของงบประมาณนี้เกือบทุกปีไม่ใช่หรือไงกัน
โกรธเฮียอะไรเนี่ยซัด
อีกอย่างค่าดูแลรักษารูปภาพกับกล้องน่ะไม่ได้ถูกเลยนะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องพูดแบบนี้จะพูดแบบนั้นก็เถอะครับแต่ในห้องนี้ก็มีแต่กล้องตัวใหม่ๆแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะแบบนี้จะอ้างว่างบไม่พอไม่ได้เนี่ยครับ
แต่ยังไงแต่จนเหลือแค่ 60% มันก็เกินไปแล้ว
งั้นถามตรงๆเลยดีกว่ามึงมีรายได้ทางอื่นไหมเนี่ย
นี่นายรู้เรื่องนี้มากแค่ไหน
ผมเองก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งนะครับของเว็บไซต์ OnlySil <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วชมรมถ่ายภาพช่วยเติมเต็มความฝันของนักเรียนชายหลายคนในโรงเรียนนี้ พวกเรามาต่อรองกันดีกว่า
นายเล็งสิ่งนี้อยู่สินะ
สิ่งนี้อะไรอ่ะ
นี่ยังไงล่ะ คอลเลกชันลับเฉพาะ
เดี๋ยวนะมีคอลเลกชันลับด้วยเหรอ Oh my god man คนเฮี้ยเลยเดี๋ยวชิบหายแล้วถ้าอาคาเนะรู้แล้วก็ถูกยุบในพริบตาแน่นอน
ถ้าเกิดว่านายยอมให้งบพวกเราเท่าเดิม ฉันจะยอมให้นายเข้าร่วม Only Seal Premium ก็ได้
คือยังไงผมก็ต้องลดงบชมรมอยู่ดีนะ
ก็ได้ ฉันยอมทำตามที่นายเสนอมา แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อ
ว่าไงเงื่อนไขแล้วครับ
ภาพถ่ายแต่ละภาพก็มีความนิยมแตกต่างกันไป โดยเฉพาะภาพของราชินีไร้เทียมทาน คุโรมิยะเรกะ ถ้าเกิดสามารถถ่ายตอนที่ยานั่นทำหน้าเขินอายมาได้แล้วก็
เฮ้ยไม่ทำได้ไหมอะแบบนั้นมันยากเกินไปละถึงจะเป็นผมก็เถอะ
ถ้าเกิดว่านายสามารถถ่ายรูปที่แม้แต่พวกเราชมรมถ่ายรูปก็ยังทำไม่ได้มาได้แล้วก็อย่าว่าแต่ 60% เลย ฉันยอมให้นายลดงบเหลือ 50% ก็ยังได้
โอ้โหโอ้เฮียเอาจริงใจผมไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ขอโทษนะเลยกะ ไม่ว่ายังไงฉันก็อยากจะชนะหมอนี่ให้ได้มึงนี่มันเฮียจริง เลยกะคือว่า
มีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร ไม่ไหวเอาไงดีเนี่ย
เป็นอะไรไป มัวแต่เหม่ออยู่ได้
ว่าแต่ทำไมนายถึงพกกล้องมาด้วยล่ะเนี่ย
พอดีว่าช่วงนี้กำลังสำรวจชมรมน่ะเลยไปยืมจากชมรมถ่ายภาพ
เห็นนายตั้งใจขนาดนี้ฉันก็ดีใจนะ เห็นนายตั้งใจขนาดนี้ฉันก็ดีใจนะ เอาล่ะ ดูเหมือนจะได้เวลาแล้ว ฉันเองก็ต้องไปสำรวจชมรมที่เหลือแล้ว
พอเลกาไม่อยู่แล้วการอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีความหมาย นี่เลกาช่วยมากับฉันหน่อยได้ป่ะ
เอ๋มีเรื่องอะไรเหรอ
คือว่า
ยูคุงอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวรุ่นพี่มายันกันเหรอเดี๋ยวนะ ว่าชมรมแฟชั่นแย่แล้ว
แย่ที่รถไฟชนกันน่ะเหรอ
<laughs>
ไม่อยากอยู่เป็นก้างขวางคอ
เอ้ยอย่างอ่อนดี เลกา
เดี๋ยวสิ คนที่ฉันมีธุระด้วยก็คือเรเรตั้งหาก
เอ๊ะ
ทำไมทำหน้างงแบบนั้นล่ะ หรือว่ายูคุงจะไม่ได้บอกอะไรเรเรเลยงั้นเหรอ
ใช่ยังไม่ได้บอกเลยนี่ก็สักจะถ่ายรูปอย่างเดียว
เดี๋ยวเถอะยูคุง อุตส่าห์บอกว่าห้ามลืมแท้ๆเลย ฉันอุตส่าห์ช่วยนายตั้งเยอะนะ
แล้วตกลงมันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็คือว่าฉันน่ะนะไปขอให้รุ่นพี่มายะมาช่วยงานสภานักเรียนน่ะจริงๆแล้วอ่ะแต่เพื่อเป็นการตอบแทนรุ่นพี่มายะเลยขอให้ฉันกับเธอไปช่วยงานที่ชมรมแฟชั่น
สั้นเกินไปแล้ว อีกอย่างนายไปตกลงโดยที่ฉันไม่รู้เรื่องแบบนี้ได้ไงกัน
มันสถานการณ์จำเป็นนั่นเลยกะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเรเร แค่ช่วยเป็นนางแบบลองชุดให้นิดหน่อยเองนะ
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยเนี่ย
ต้องเป็นเธอนั่นแหละเพราะฉันอยากเห็นว่าเป็นชุดญี่ปุ่นสุดๆน่ะ
ชุดกิโมโนอะไรแบบนั้นน่ะเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปเห็นก็รู้เองแหละ ถ้างั้นพวกเรารีบไปกันดีกว่า
ไปไปไปอยากเห็น
เดี๋ยวสิ ฉันไม่ได้บอกเลยนะว่าจะไปน่ะ
เรื่องของมึงไปเถอะ
ถึงแล้ว แล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแฟชั่นจ้า
รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีไม่ดียังไงก็ไม่รู้
เอ๊ะ ยูคุงเอากล้องมาด้วยเหรอเนี่ย เตรียมพร้อมดีมาก
โอเค
เรเรเป็นนางแบบ ส่วนฉันเป็นช่างแต่งหน้า โอเคตามนี้แหละ
ได้เลย
เดี๋ยวสิ ต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
ถ้างั้นเรามาเริ่มเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า
เปลี่ยนในนี้เลยเหรอ เดี๋ยวฉันหันหลังให้แล้วกัน
ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
ถอดเร็วๆเข้าสิเรเร
เดี๋ยวสิ แบบนี้ยูมะที่อยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงเราเปลี่ยนชุดหมดนะสิ
ไม่ได้ยินหรอกนะ
ยูมะ ถอยออกไปห่างๆหน่อย
ครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้สนใจเรื่องเปลี่ยนเสียงเสื้อผ้าเลยสักนิด ที่ผมสนใจเป็นสิ่งนี้ต่างหาก
ว้าย รุ่นพี่มายะ เดี๋ยวสิ ฉันถอดเองได้ไม่ต้องช่วยก็ได้ค่ะ
ก็เรเรมัวแต่อายอยู่นี่ ไม่เห็นต้องอายเลย
เดี๋ยวสิ จบตรงไหนกันคะ
<laughs> ต้องแบบนี้สิถึงจะดี
เอาล่ะยูคุง เข้ามาได้เลย
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว <laughs> ชุดญี่ปุ่นแบบกี่โมงเนี่ยเหี้ย
ฉันยังไม่พร้อม